Learn Thai happily.
สวัสดีครับ This is Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. การถอดหน้ากากกลางแจ้งในประเทศไทย การถอดหน้ากาก means removing face mask กลางแจ้ง means outdoor ในประเทศไทย means in Thailand ไทยประกาศเลิกใช้หน้ากากกลางแจ้ง ไทยประกาศ means Thailand announced เลิกใช้หน้ากาก means that face masks are dropped กลางแจ้ง means in outdoor spaces การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม การเปลี่ยนแปลงนี้ means the change คาดว่า means is expected จะมีผลบังคับใช้ means to come into effect ในวันที่หนึ่ง means on first กรกฎาคม means July ผู้คนควรสวมหน้ากากในที่ร่ม แต่สามารถถอดออกได้หากคุณอยู่คนเดียว ผู้คนควรสวมหน้ากาก means people should wear face masks ในที่ร่ม means in indoor spaces แต่สามารถถอดออกได้ means but they can be removed หากคุณอยู่คนเดียว means if you are alone นายกรัฐมนตรีไทย กล่าวขอบคุณประชาชน ที่ให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย นายกรัฐมนตรีไทย means Thailand's Prime Minister กล่าวขอบคุณ means thanked ประชาชน means the public ที่ให้ความร่วมมือ means for their cooperation สวมหน้ากากอนามัย means with wearing face mask. Let's read the news together. ไทยประกาศเลิกใช้หน้ากากกลางแจ้ง ไทยประกาศเลิกใช้หน้ากากกลางแจ้ง การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ผู้คนควรสวมหน้ากากในที่ร่ม แต่สามารถถอดออกได้หากคุณอยู่คนเดียว ผู้คนควรสวมหน้ากากในที่ร่ม แต่สามารถถอดออกได้หากคุณอยู่คนเดียว นายกรัฐมนตรีไทยกล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย นายกรัฐมนตรีไทยกล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news with me five days a week, and it will be posted from Monday to Friday. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.